ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ อะไรนะเห็นนัดที่แล้วบอกดับหนาวจ่าฝูงอ้าวก็ผมดับหนาวจ่าฝูงได้ไงนัดที่แล้วไม่เกี่ยวกับนัดนี้ดิคนละนัดกันนัดที่แล้วก็นัดที่แล้วไงนัดนี้ก็นัดนี้ซึ่งนัดนี้กูโดนนำไปแล้ว แต่นัดที่แล้วกูดับหนาวจ่าฝูงได้เหลือตามอยู่แต้มเดียวฮะลองจ่าฝูงใช่ไหมล่ะ นัดนี้กูกำลังจะโดนอาร์เซนอลดับซ่า อย่าเหมารวมแมนยูยุคนี้ขอขิงนัดต่อนัดถูกต้องครับผมเราขิงนัดต่อนัดฮะเราไม่เหมารวมฮะไม่มีแพ็กเกจนั้นมานานแล้วนะครับผม <laughs> แพ็กเกจนั้นเป็นแพ็กเกจในอดีตครับผม ขอร้องดูสภาพทีมตัวเองก่อนล้อเชลซี เอ้าทำไมอ่ะก็นัดที่แล้วผมดับหนาวเชลซีได้ไงก็คุณเสมอไงคุณเสมอผมไงใช่ไงสภาพทีมผมไม่ได้เรื่องเลยแต่คุณทำได้แค่เสมอผมอะครับ ครับผม ก็เสมอได้แค่กับทีมกลางตารางครับครับผม ก็ผมพูดถึงนัดที่แล้วอ่ะนัดนี้ไม่นับไง ภูมิใจว่างั้นเล่นรับทั้งเกมทีมใหญ่ซะเปล่าใช่ครับภูมิใจครับเสมอจ่าฝูงได้ครับผมก็กุนซือก็ขัดตาทัพทีมก็ทีมกลางตารางสภาพทีมก็ไม่ดีฟอร์มก็ไม่ดีเอ้ยแต่เสมอจ่าฝูงได้ครับ ภูมิใจครับ สรุปทีมดีไม่ดีครับเห็นบอก line up ลุ้นแชมป์ line up ลุ้นแชมป์ได้แต่สภาพทีมตอนนี้ไม่ดีเลยไม่มีระบบเลยพูดกันตามตรงถูกต้องไหมล่ะ line up ชุดนี้ลุ้นแชมป์ได้เลยแต่ระบบทีมไม่ดีและไม่มีด้วยฟอร์มทีมไม่ได้เรื่องด้วยตอนนี้ ท่องไว้ว่าเชลซีจ่าฝูงโอ้ไม่ท่องหรอกครับเพราะว่าตารางคะแนนมันก็บอกอยู่ผมจะไปท่องทำไมฮะใครๆเขาก็รู้ครับเด็กป .5 แถวบ้านยังรู้เลยเชลซีจ่าฝูง ไม่ต้องไปท่องฮะท่องทำไมนะครับแต่ว่าก็ระวังด้วยเพราะว่ารองจ่าฝูงอ่ะแต้มมันห่างกันคะแนนเดียวไง นะใช่ไม่เถียงเลยว่าเชลซีตอนนี้จ่าฝูงแต่ว่าคุณก็พลาดไม่ได้แล้วนะเกิดคุณไม่แพ้แต่เสมออีกนัดนึงเนี่ยแล้วทีมอย่างแมนซิตี้ทีมอย่างลิเวอร์พูลเขาชนะกันหมดอ่ะคุณโดนแซงนะคุณอย่าลืมนะครับคุณก็ต้องท่องเอาไว้ด้วยว่าเราก็โดนแซงได้ทุกเมื่อนะเราก็โดนแซงได้ทุกเมื่อนะ คุณก็ต้องท่องเอาไว้ด้วยคืออาจจะท่องว่าเชลซีจ่าฝูงนะเชลซีจ่าฝูงนะแล้วก็มีปลอเราก็โดนแซงได้ทุกเมื่อนะเราก็โดนแซงได้ทุกเมื่อนะ อาจจะต้องท่องเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้นำ 7-8 คะแนนอ่ะคุณนำแค่คะแนนเดียวนะครับต้องระวังผมมันทีมกลางตารางผมไม่มีทางจะไปแซงใครอยู่แล้วตอนนี้ประคองตัวเองอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ ผมถามหน่อยสิครับเมื่อเช้ามืดไปพาดพิงถึงนักเตะอาร์เซนอลทำไมอะครับแพ้ก็อย่าไปย่ำยีอ๋อผมไม่ได้ย่ำยีครับ ถ้าคุณกลับไปฟังคุณจะรู้ว่าผมไม่ได้ย่ำยีครับผมก็พูดตามที่เห็นเพราะว่านูโน่ ตาวาเรสเล่นไม่ดีจริงๆไปถามแฟนบอลอาร์เซนอลก็ได้ครับว่าสิ่งที่พี่อ้นพูดอ่ะ มันถูกหรือเปล่า เอาคลิปที่พี่อ้นไลฟ์สดนะครับไปเปิดให้เขาฟังได้เลย พี่อ้นไม่ได้ไปย่ำยีเขานะครับเพราะว่าเขาเล่นไม่ดีจริงๆพี่อ้นพูดถึงฟอร์มการเล่นของเขา แค่นั้นเอง ตัวสำรองพี่อ้นขอไม่พูดถึงแล้วกันนะมันเวลามันน้อยเหลือเกินนะครับส่วนคนที่จะต้องพูดถึงต่อจากนี้ก็คือคุณชวัยใจร้ายเมื่อก่อนไม่ชอบเฟสเดี๋ยวนี้ชอบขึ้นมาเลยตอนนี้ที่เชียร์ทำไมเงียบไปแล้วล่ะดอนนี่ที่เชียร์ทำไมเงียบไปแล้วล่ะดอนนี่ผมก็ยังเชียร์อยู่เหมือนเดิมครับส่วนเฟสเมื่อคืนมันเล่นดีจะให้ด่ามันเหรอ ไปถามเด็กผีดูก็ได้เมื่อคืนเขาชมเฟสกันทั้งนั้นผมก็ไม่ได้เชียร์มันหรอกแต่ผมอยากให้มันดีขึ้นเล่นได้เพราะมันลงตัวจริงแล้วเมื่อคืนมันเล่นดีไม่ให้ชมมันเหรอ หรือว่าแฟนบอลอาร์เซนอลอย่างคุณสวัยใจร้ายนี่เวลานักเตะเล่นดีนักเตะเล่นดีนี่ก็ไปด่าเขา เหรอ คุณเป็นแฟนบอลภาษาอะไรวะถามที ดอนนี่ผมเชียร์อยู่แล้วย้ายไปทีมอื่นผมก็เชียร์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอวันที่มันย้ายเลยถ้ามันไม่ได้เล่นนะรอวันที่มันย้ายแล้วผมจะรอวันที่มันกลับมายิงแมนยูด้วยรอวันที่มันกลับมายิงอาร์เซนอลด้วย ไม่ชอบไม่ต้องดู อดทนเก่งนะมึงอ่ะถ้าอดทนเก่งก็อยู่กันไปนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้จะรีบตื่นไปใส่บาตรพระเสื้อสีเหลืองพระเขาไม่ได้ใส่เสื้อเขาห่มจีวร เรื่องแค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ และจีวรที่เขาห่มไม่ใช่สีเหลืองสีส้ม เสื้อเหลืองก็เสื้อกูแล้วกูก็ไม่ใช่พระกูไม่ต้องบิณฑบาตกูหาแดกเองได้ ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะแล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ